อ่ะ ได้ตี้แล้ว ปลาใก้สุกใส่ใบมะขาม ครับ มาแลงครับ มาจอมเบ็ด สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ วันนี้อยู่กับบ่อปลาละ มาจอมเบ็ด มาตอนแลงครับผม ปิ๊กมาอยู่บ้าน เออ ปิ๊กมาบ้านไป มาแอ่ว อยู่กับตงกับนาครับ มาสวน เอ้ย ช่วงนี้เขียวขจีครับ ก่ำลังหว่านกล้าไป ฝนตกช่วงนี้ <laughs> เขียวขจีนะครับ บ่เหมือนช่วงเมษาครับเนาะ เมษาตอนนั้นมาจอมเบ็ดกับโต คืออากาศแห้งแล้งครับ แต่ตอนนี้เขียวขจีชุ่มฉ่ำนะครับ อุ้ย มาผ่อฝูงงัวฝูงนกนะครับ อยู่ตงอยู่นา โอเคนะครับ จะได้ป๋าวันนี้อาจจะทำเมนูเด็ดสักอย่างหนึ่งนะครับ ครับ จอมเบ็ดบ่อน้อยครับวันนี้ครับ บ่อปอเป้ วันนี้หวังว่าจะได้เมนูเด็ดไปทำนะครับ ลองใส่เหยื่อไส้เดือนครับ ตอนนี้นะ บ่ฮู้ว่าจะกิ๋นก่อ ดักแซ็บจอยวอย <laughs> โอเคนะครับ อ๋อ ได้ปลาหลิมครับ ปลาหลิมนี่ ปลาหลิม ปลาหลิมยักษ์ ปลาหลิมยักษ์ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เบ็ดจะหัก เบ็ดจะหัก โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อ เออ ดู โอ้โห คือถอดมือผมอะ โอ้โห ใหญ่ขนาดเลย ครับ ปอเป้วันนี้จอมเบ็ดได้ปลาช่อนยักษ์ครับ โอ้โห นี่ จอมไส้เดือน ใหญ่ครับ ใหญ่ก่อ ใหญ่ก่อ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำกินครับ ปลานี่ก็คั่วแล้วนะครับ ได้ประมาณชามใหญ่ๆเลย แล้วก็เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ พริกนะครับ หอมเตียม แล้วก็ไอ้ขมิ้นนะครับ นี่ก็เอาใส่ไปเลย แล้วก็อย่าลืมนี่ หอมแดงใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตำครับผม หลังจากนั้นก็ถ้าต้มก็จะมี นี่ ก้มก่อนะครับ แล้วก็ใบมะขาม แล้วก็ส้มป่อยนะครับ นี่ตอนที่แกงใกล้เสร็จนะครับ ค่อยใส่ ครับ ใส่กะปินะครับ แล้วก็เกลือ ตำเลย ตำกล้องเอง สั่นหมดครับ ใส่เครื่องเลย ใส่เครื่องแกงเลย เอาละ ตัวน้อยให้ น้ำล้างครกตาม ใส่ปลาครับ ได้ตี้แล้ว ปลาใกล้สุกใส่ไอ้ใบมะขามกับส้มป่อยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะใส่ก้มก่อนะครับ เอาพริกมาใส่โรยหน้าได้ไหม ใส่พริกไปละ โรยหน้า อ้าว ใส่ก้มก่อตามไปเลยครับ บ่ต้องเด็ด ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ
เอาละ
ใส่หมดเลย โอเค แหมตำเดียวได้กินละ นะครับ ต้มปลาที่เราจอมได้มาแลงนี่ ปลาช่อนแกงส้มนะครับ นี่ จิ้มครับ แกม โคตรมากเลย ครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามช่องปอเป้นะครับ ขอติดตามต่อไปแล้วช่วยผ่อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ลาไปครับผม สวัสดีครับ